สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ random นะคะให้กับทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ หัวข้อ random ของเรานะคะก็คือถ้าคุณตัดสินใจนะคะเดินจากความรักที่ไม่ดีนะคะ คุณตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าคุณจะไม่ยุ่งกับความรักที่ไม่ดีนะคะ หรือว่าเดินออกมาเลยนะคะ ตัดสินใจเลิกกับความรักที่ toxic ความรักที่ทำร้ายคุณนะคะ ชีวิตคุณหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรนะ เราจะพูดถึงทุกเรื่องนะคะที่ไพ่บอกเราเลยนะ แล้วก็จะถามหาคำแนะนำนะคะ หรือมีอะไรที่ต้องรู้ที่จะต้องเตือนกันบ้างไหมนะคะคำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้น จะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ขอให้คุณตัดทิ้งไปได้เลย อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว บูชาวัตถุมงคลนะคะ จี้พระพิฆเนศ พระแม่กาลี พระแม่ลักษมี หรือซื้อขนมลาดูโมทกะไปถวายพระ ไปไหว้พระโพธิสัตว์ ไหว้องค์เทพนะคะ ปู่ย่าพญานาค ปู่ฤาษีนะคะ หรือว่าจะจุดเทียนเสริมดวง แล้วก็ฝากถวายเพื่อขอพรนะคะ ในเร็วนี้ก็จะมีคเนศจตุรถี วันที่ เจ็ดถึงสิบเจ็ด นี้นะคะ สนใจก็แอดไลน์ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ หรือว่าจะทักไปที่ Facebook BamBamtarot นะคะ แล้วก็มาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ เกี่ยวกับต่างๆที่คุณสนใจนะคะ ผู้อ่านก็จะให้ช่องทางการติดต่อเอาไว้นะคะ ที่มุมจอแล้วก็ด้านล่างของจอนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตามหัวข้อเลย หากคุณตัดสินใจจบกับความรักที่ไม่ดีที่ทำร้ายคุณหลังจากนั้นชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง หรือจะมีอะไรที่ต้องรู้ต้องเตือนบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน ก่อนอื่นผู้อ่านขอทราบพลังงานโดยรวมของคุณทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ ว่าคุณเป็นอย่างไรกันบ้างในตอนนี้นะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวม ของทุกคนที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ The Moon โอ้โห ทำไมมันเข้ากับหัวข้อจังเลยล่ะ ใบแรกก็ The Moon เลยนะ The Moon สองเหรียญ The Lover นะคะ ขออีกหนึ่งใบ หนึ่งดาบ เดี๋ยวผู้อ่านจะเอาหนึ่งดาบปิด The Lover ไว้นะ อ่า อย่างนี้นะคะ พลังงานของคุณคือ ในจิตใต้สำนึกในความรู้สึกในความนึกคิดของคุณในสมองของคุณนะคะ ในแบบ เนี่ยความคิดความอ่านของคุณตอนนี้คือมัน มันเป็นทุกข์อะนะ ตามหัวข้อเลยอะ ถ้าคุณตัดสินใจเดินจากคนที่คุณรักมา แต่มันเป็น มันเป็นเรื่องราวความรักที่เจ็บปวดอะ ที่ทำร้ายคุณอะ คุณถึงตัดสินใจเดินออกมา ไม่ว่าจะสถานะไหนนะคะ ผู้อ่านให้ได้ทุกสถานะเลยนะ ที่ได้เข้ามาดูนะ คือคุณ แน่นอนแหละความคิดมันวน มันกลับไปกลับมาคิดไม่ได้ คิดไม่ตก แต่คุณก็เป็นทุกข์มากๆ มีน้ำตาอยู่ตลอดเวลา พอนึกถึงเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ เรื่องราวของคุณแล้วก็คนคนนั้น มันเจ็บปวด มันเสียใจ หรือความรักที่มีแต่น้ำตานั่นเองนะคะ บางคนอาจจะเป็นรักที่คุณคิดว่า <coughs> คนคนนี้ดีที่สุดแล้วสำหรับคุณนะ ในพลังงานตอนนี้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ พอคุณได้มารับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณรับไม่ได้ คุณตัดสินใจตัด ตัดให้ขาดเลยอะ ตัดเลยแล้วก็แบบเดินออกมาเลยนะคะ ตอนนี้คิดแล้ว บางคนกำลังคิดว่าจะเดินจากมา จะ จะไม่เอาแล้วนะ จะไม่ไปยุ่งแล้วกับคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็เจ็บปวดมากๆ แต่คุณคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คุณก็เป็นสายมูคนหนึ่งนะ ถ้าดูจากไพ่ คุณคิดว่า <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือชะตา มันคือโชคชะตา ได้นำพามาให้เจอกันนะคะ หรือความรักครั้งนี้คุณอาจจะเคยอ้อนวอนขอต่อเทพเจ้า ต่อจักรวาล ต่อสวงสวรรค์ ต่อองค์เทพที่คุณบูชาอะไรเงี้ย แล้วก็มากลับมาคิดอีกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงเกิดเรื่องราวแบบนี้กับเรา มัน มัน มันเป็นความคิดในหลายๆอารมณ์นะคะ บางครั้งก็นึกจะปลงได้ บางครั้งก็ปลงไม่ได้ แต่ลึกๆแล้วคุณก็อยากจะได้ความชัดเจน คุณก็อยากจะรู้ว่าจะเอายังไง จะอยู่หรือจะไปดีก็ยังไม่รู้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต้องการมากๆคือความชัดเจน ต้องการมาแต่ไหนแต่ไร แต่ในเมื่อทางนั้นให้ไม่ได้ หรือได้รับรู้อะไรแล้วอ่ะ แล้วคุณแบบคุณไม่ไหวแล้ว โอเค คุณตัดสินใจเดินออกมา แล้วชีวิตคุณจะไปยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หลังจากนี้ไปชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ผู้อ่านขอเปิดไพ่สี่ใบก่อนนะคะ อันนี้ในกรณีที่ตัดสินใจเดินออกมานะ ตัดสินใจเดินออกมาแล้ว โอเค ชีวิตคุณจะเป็นยังไง หลังจากตัดสินใจเดินออกจากความรักที่ทำร้ายคุณนะคะ คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณตัดสินใจเดินออกมาปุ๊บ หรือว่าเขารู้ตัว คนคนนั้นเขารู้ตัวว่าคุณจะทิ้งเขาไป หรือจะไม่เอาเขาแล้วอ่ะ เขาจะง้อคุณทันที เขาจะง้อคุณทันที เขาจะอ้างโน่นอ้างนี่ เขาจะเข้าหาคุณในทุกรูปแบบ ตัวคุณเอง ตัวคุณคุณรู้ดีว่าคนคนนั้นลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะ คุณจะได้เห็นนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงบ้าง ถ้าเขารู้ว่าโอ้จะไปแล้วนะ โอ้มันรอบนี้ไปจริงว่ะ อะไรเงี้ยนะคะ แน่นอนว่าคนคนนั้นจะเข้าหาคุณทันที จะทำทุกวิถีทางให้ได้คุยหรือได้พูดได้ง้อคุณนะคะ แล้วก็เอาอย่างนี้นะ ผู้อ่านขอพูดอย่างนี้ไม่ได้อวยนะคะ ผู้อ่านขอพูดแบบนั้นแหละ คนคนนั้นเขาคิดว่าเขาสามารถลงหลักปักฐานของคุณได้ แต่มันต้องใช้เวลา บางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของ คนที่มีลูกมีเมียแล้ว หรือคนที่มีสามีมีอะไรแล้วอย่างเงี้ย มีแฟนแล้ว แล้วคุณรับไม่ได้ คุณก็ตัดสินใจเดินออกมา แต่ไม่ไม่ได้อะพอเดินออกมาปุ๊บก็ง้อทันที ก็ดึงไว้อย่างเงี้ย เหมือนเหมือนคาราคาซัง อย่างเงี้ยลักษณะนี้นานแล้วนะ ถ้าดูจากไพ่นะคะ แต่ตัวคุณพยายามที่จะมีความสุข ตัวคุณพยายามคิดว่าโอ้โอเค ข้างหน้ามันมีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ เรายังไม่ได้ลอง เรายังไม่ได้ทำ จะปิดกั้นตัวเองทำไมนะคะ แต่ในใจลึกๆแล้วคนแบบคุณนะคะ คนที่มาดูคลิปเนี้ย คุณเชื่อและคุณหวังอยู่เสมอว่ามันจะมีปาฏิหาริย์ดีๆสักวันหนึ่งเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ การได้เจอความรักที่ดี การได้มีครอบครัวที่ดีนะคะ แต่คุณเชื่อไหมคนคนนี้จะวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณอยู่ตลอดเลย ในกรณีที่ตัดไม่ได้คุณจะวนกลับไป ป้าอ่านขอพูดอย่างนี้ตรงๆนะ ในกรณีที่ตัดไม่ได้คุณจะวนกลับไป ถามว่าแล้วมันจะมีวันนั้นของคุณไหมล่ะ กับคนคนนี้นะเรามาดูกัน เพราะว่าฝ่ายนั้นเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก อ่ะ ขอดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาง้อแล้วยังไงอ่ะ แล้วมันจะมีวันนั้นไหมอ่ะของคุณกับคนคนนั้นนะคะ โอเคอุ้ยสามใบนะคะว่าอ่านถามว่ามันจะมีวันนั้นกับเรื่องของคุณกับคนคนนั้นไหม ไพ่ตอบว่ามี แต่กว่าจะมีอ่ะ โอ้โห เอาอย่างนี้ Justice นะคะ เก้าไม้ The Sun คุณต้องผ่านเรื่องราวอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างก่อนอ่ะ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความทุกข์ทรมาน ผ่านความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตในความสัมพันธ์ แน่นอนคุณเจอคนที่ เจอคนที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะเป็น ในในช่วงที่ผิดอะในเวลาที่ผิดในสิ่งที่ไม่เหมาะสม บางคนอาจจะเจอคู่ของตัวเอง นะคะในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมมันก็เลยเกิดเรื่องราววุ่นวายบางทีคู่ของคุณคนนั้นเขาอาจจะมี คู่ของเขาอยู่ หมายถึงว่าคนเราทุกคนเกิดมามีคู่หลายคนมีเนื้อคู่กันหลายคนได้แต่จะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตคู่ครองกันจนแก่เฒ่าไหมมันอยู่ที่การดำเนินชีวิตของคนคนนั้นของแต่ละคู่นะคะเช่นคุณคุณไปขอพรอ้อนวอนขอให้ได้คนรักรักแท้รักที่ดีเนื้อคู่มา แต่ช่วงเวลาที่คุณเอ่ยขออ่ะ เขาคนนั้นหรือเธอคนนั้นอาจจะมีคู่ของเธออยู่แล้วยังไม่หมดยังไม่หมดบุญไม่หมดวาสนากันกับคนเก่า ก็ได้มาเจอกับคุณก็มาพัวพันกันมาคาราคาซังกันมาสร้างความเจ็บปวดให้กันก่อน ก่อนที่จะได้ลงเอยลงหลักปักฐานกันแล้วไพ่เนี่ยเขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ ที่จะได้สมหวังกันกับคนที่คุณตัดสินใจเดินจากมาเพราะตอนนี้เจ็บปวดเหลือเกินนะคะ toxic เหลือเกินเป็นยาพิษเหลือเกินในความสัมพันธ์แบบนี้ แล้วไพ่เขาก็บอกอีกว่าคุณเบื่อหน่ายแล้วมากแล้วในความสัมพันธ์แบบนี้คุณไม่อยากได้ จริงไหมที่คุณไม่อยากได้ผู้อ่านพูดว่าในกรณีของบางคน คุณอาจจะ ไม่อยากได้ละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในใจก็หวังว่าเออมันจะมีวันนั้นไหมอ่ะเพราะว่ายังรักคนคนนี้อยู่ แน่นอนว่าเรื่องราวของความยุติธรรมมันจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแต่มันไม่ใช่ตอนนี้ มันไม่ใช่เดี๋ยวนี้บางคนอาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลายเดือนหรือเป็นปีๆกว่าจะผ่านบททดสอบกว่าจะผ่านวิบากกรรมอะไรต่างๆนะคะในชีวิตไปแล้วถึงจะได้ลงเอยกันถ้าคุณ ถ้าคุณทั้งสองคน จะพูดยังไงดีอะผู้อ่านไม่ได้อยากจะอวยนะแต่ผู้อ่านจะอ่านตามหน้าไพ่ถ้าคุณรอได้ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่มีเจ้าของแล้วคนคนนั้นเข้ามาในวันเวลาที่ไม่เหมาะสม นะคะ หากคุณรู้สึกว่าความยุติธรรมมันไม่เกิดขึ้นคุณไม่อยากถูกหยาม หยามเกียรติหยามน้ำใจคุณคุณเดินออกมานะมันถูกแล้วนะคะที่เหลือก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันเวลาและโชคชะตาแล้วกันแต่ไพ่เขาดันบอกว่าคุณอาจจะมี นะคะไม่อยากพูดหรอกว่าอาจจะมีคุณจะได้ลงเอยกัน ถ้าคุณยังรักคนคนนั้นอยู่ และหากวันเวลาที่เหมาะสมมาถึงคุณจะได้ลงเอยกันลงหลักปักฐานกันกับคนคนนี้คนที่คุณจะเดินจากมานี่แน่นอน แล้วคนคนนั้นเขาทำตัวยังไงอ่ะ เขาสามารถดูแลคุณได้ไหมเขาสามารถ ให้ความมั่นคงในความรู้สึกความสัมพันธ์และชีวิตของคุณได้ไหมในกรณีคือการลงหลักปักฐานการแต่งงานเป็นครอบเป็นครัวกันนะไม่ได้มารักแบบฉาบฉวยนะคะหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อาจจะมีอายุเลขสามขึ้นแล้วหรือยี่สิบปลายๆนะคะไปจนถึงหลักสี่หลักเลขห้าแล้วก็คือต้องการความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่ต้องการเสียเวลา นะคะเขาจะสามารถให้คุณได้และแน่นอนในชีวิตของคุณคนนี้นะคะก็อาจจะเก็บแล้วนะไพ่นี้ จะต้องมีคนคนเนี้ย เข้ามาวนเวียนอยู่งั้นน่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร ถ้าคุณใจแข็งพอคุณจะตัดได้ อ่า โอเค อุ๊ย อันนี้คือไพ่ที่กระเด็นออกมาตอนที่ผู้อ่านสับไพ่นะคะ ไพ่เขาก็อยากจะสื่อว่าหากคุณตัดได้นะ หากคุณเดินจากมาจริงๆแล้วคุณตัดได้เลยไม่เหลือเยื่อใยเลยในอนาคตจะมีคนเข้ามาหาคุณสองคน หรือบางคนมากกว่าสองคนมามอบความรักความห่วงใยให้กับคุณมาจีบคุณมารักมาชอบคุณนั่นแหละนะคะ จะมีคนเข้ามาแน่ๆนะคะ มากกว่าหนึ่งคน มากกว่าสองคนนะคะ บางคนอาจจะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเป็นชาวต่างชาติ บางคนก็อาจจะเป็นคนไทยหรือ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ผมบลอนด์อะ ผมดำชาวต่างชาติเอเชียอะไรเงี้ยได้นะคะ เข้ามาหาคุณ เข้ามามอบความรักความห่วงใยให้กับคุณ นะคะ มากกว่าสองคนซะด้วยซ้ำ <coughs> บางคนจะเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะ ให้เงินให้ทองคุณเลี้ยงดู support คุณดูแลคุณนะคะ ในทุกๆเรื่องของชีวิต อันนี้คือถ้าคุณตัดได้ แล้วไพ่เขาอยากจะบอกอะไรอีก อืม และที่แน่นอนคืออะไรรู้ไหมคะ สุขภาพจิตคุณดีขึ้นแน่ๆ สุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพใจนะคะ คุณจะดีขึ้น คุณจะเบาบางลงในเรื่องของความเครียดนะ แล้วก็อะไรรู้ไหม คุณจะไปโฟกัสที่ชีวิตของคุณ คุณจะไปโฟกัสที่ ความหวังความฝันของคุณแทน ความหวังความฝันคืออะไร หน้าที่การงาน อาชีพ หรือการสร้าง สร้างอนาคตของตัวคุณเอง คุณจะเป็นอิสระ จากพันธะทุกอย่าง เพราะว่าที่ผ่านมาคุณเจ็บคุณปวดกับความรักครั้งนี้มามากนะคะ ผู้อ่านจะไม่พูดหรอกนะว่าคุณควรจะกลับไปไหม หรือคุณควรจะเดินหน้าต่ออะไรเงี้ย มันเป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่าคุณจะตัดสินใจและได้รับในสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเสมอนะคะ เพราะตัวคุณเองคุณมีสิทธิ์เลือก อืม แล้วก็ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรก็คือ คุณก็จะไปโฟกัสตามความหวังความฝันของคุณ หน้าที่การงานคุณที่แน่ๆคุณจะประสบความสำเร็จ บางคนอาจจะถึงขั้นที่มีชื่อเสียงนะคะ ได้ลองทำอะไรในสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำ หรือสิ่งใดที่ทำอยู่แล้วนั้นก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แต่ตัดเรื่องความรักออกไปนะ หลังจากนี้สักระยะหนึ่งนะคะ ชีวิตก็จะดำเนินการไปตามแบบแผนของมัน หรือแบบแผนตามที่คุณวางไว้นะคะ โฟกัสกับงานมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้นนะคะ หาสิ่งดีๆให้ตัวเอง แล้วชีวิตคุณจะเป็นอย่างไร ต่อจากนี้นะคะ ว้าว The Empress น่ะ The Wheel of Fortune อะไรหลายๆอย่างมันจะเกิดขึ้นรวดเร็วมากในชีวิตของคุณนะคะ ผู้อ่านมองว่าหากคุณจะตัดสินใจมีความรักอีกครั้งหนึ่งนั้นตัวคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ คุณจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คุณจะได้รู้ได้เห็นว่าคุณรักอะไร คุณชอบอะไร และคุณจะเลือกรับอะไรเข้ามาในชีวิตนะคะ วงจรชีวิตหรือโชคชะตาของคุณมันจะดำเนินไปในทุกๆวัน แต่สิ่งที่คุณจะได้เห็นคุณรู้ไหมคืออะไร เห็นความสำเร็จ เห็นความสุข เห็นการเฉลิมฉลอง เห็นโชคชะตามันเดินไปในทางที่ดี เห็นตัวคุณนั่นแหละ เดินไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตในแต่ละวันในด้านดีๆ ทั้งเรื่องการงานและความสำเร็จ นะคะ บอกเลยว่าการงานการเงินหรือความสำเร็จในชีวิตของคุณนะมันจะก้าวหน้า มันจะออกดอกออกผล มันจะเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมากขึ้น มันจะจับต้องได้อะ เพราะเมื่อก่อนคุณไปโฟกัสที่ความรัก แล้วความรักนั้นทำร้ายคุณ คุณก็เลยไม่มีเวลามาใส่ใจตัวเอง แต่หลังจากนี้พอคุณมีเวลามาใส่ใจตัวเองอะไรอะไรต่างๆ มันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วคนที่จะอยู่ไม่ได้ก็คือคนคนนั้น เขาจะตามคุณอยู่ตลอด เขาจะต้อง เขาจะพยายาม อาจจะไม่ได้ตามติดแบบมาส่องมาดูอะไรเหมือนโรคจิตแบบติดกล้องหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เขาจะไม่ห่าง เขาจะพยายามดึงคุณกลับคืนมาให้ได้ นะคะ ใน ใน ในแต่ละช่วงชีวิตในช่วงวัยช่วงวันช่วงอาทิตย์ช่วงสัปดาห์ช่วงเดือนของคุณเนี่ย มันจะมีเรื่องเขาแวบๆเข้ามาให้เห็นอยู่ตลอดในการตามติดชีวิตของคุณนะคะ หรือพยายามโทรหาคุณ พยายามติดต่อเข้ามาหาคุณ แล้วคุณจะมีเพื่อนนะ อยู่ประมาณ สองสาม คนที่คอย support ดูแลคุณนะคะ เอ่อ แล้วมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะได้มาใหม่นะ คุณจะซื้อรถคันใหม่ เออ คุณจะได้รับสัตว์เลี้ยงนะคะ ได้แบบมาดูแลมาแบบ คุณจะได้รับสัตว์เลี้ยงที่คุณรักคุณชอบมาเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ย อืม หน้าที่การงานคุณก้าวกระโดด <coughs> เพราะคุณโฟกัสไปที่หน้าที่การงาน อุ้ย กระเด็นออกไปเองนะคะ ผู้อ่านยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้เลือกเงินค่ะ เงินเนี่ยมันจ่อเข้ามาในชีวิตคุณนะ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านของการเงิน คุณดูสิ คุณตัดความรักที่ toxic ออกไป ชีวิตคุณสูงขึ้นอ่ะ ผู้อ่านขอใช้คำแบบบ้านนอกบ้านนอกเลยนะคะ ชีวิตคุณเจริญ เหมือนแผ่นดินมันสูงขึ้น ตัดเรื่องไม่ดีออกไปอ่ะ เออ แผ่นดิน <laughs> ชีวิตคุณสูงขึ้น ชีวิตคุณเจริญอ่ะ เออ ตัดคนไม่ดีออกไปในชีวิตอ่ะ แล้วคุณเงินเข้า เงินทองเข้าโชคชะตาดีขึ้น เหมือนคุณ เหมือนคุณเห็นแต่ท้องฟ้าที่มืดมน แต่ตอนนี้ฟ้ามันสว่างออกแล้ว เหมือนฟ้าหลังฝนน่ะ มันสว่างแจ้งอะค่ะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้เลย เออ คุณดูสิ เงินทองก็ดีแล้ว โอ้ย มีความรักครั้งใหม่ อย่างที่บอก อย่างที่บอกเลยความรักครั้งใหม่กำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่เมื่อเวลาที่มีความรักครั้งใหม่เข้ามา ความชัดเจนในชีวิตมันเบ่งบานใช่ไหม ความชัดเจนในชีวิตมันมันเพิ่มขึ้นใช่ไหม แต่สุดท้ายนะคะ ให้ระวังไม่ใช่สุดท้าย มันจะมีเหตุการณ์มาแทรก คนคนนี้จะเข้ามาในช่วงที่คุณมีความรักครั้งใหม่อย่างรวดเร็ว หรือบางคนอาจจะไม่ได้บอกว่าเป็นความรักครั้งใหม่ เพิ่งคุย เพิ่งมีเพื่อนใหม่อะไรเงี้ย เขาจะเข้ามาห่วงก้างกับคุณทันที อืม เขาจะเข้ามาทันที และสิ่งที่อยากจะให้ระวัง คุณกำลังมีความสุขด้วยตัวคุณเองแล้วในช่วงชีวิตของคุณ ให้ระวังคนเข้ามาหลอก หลอกเรื่องเงิน หลอกเรื่องรัก ก็ให้ระวัง ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณ ผู้อ่านอยากจะพูดคำนี้ว่า ขอให้คุณได้มองโลกอย่างที่มันควรจะเป็น ธรรมชาติของมันคือยังไง มนุษย์เรามันคือยังไง ขอให้คุณมองขาดในทุกที่ในทุกอย่างนะ ที่คุณดำเนินชีวิตให้ระวัง ทีนี้สิ่งที่ต้องให้ระวังที่ต้องเตือนกัน พอคุณเริ่มดีขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จิตใจคุณดีเงินมากมายขึ้น ปาฏิหาริย์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตเจริญรุ่งเรืองขึ้น คนไม่ดีบางคนจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ แล้วก็จะมาวนเวียนในชีวิตคุณ ส่วนคนนั้นน่ะ คนที่คุณคิดตัดยังไงเขาก็มาอยู่แล้ว อันนี้คือ อันนี้คือคนใหม่ๆด้วยนะคะ ให้ระวัง ให้ระวังเขาเข้ามาหลอกลวงคุณ ให้ระวังเรื่องการถูกหลอกถูกโกงนะคะ ให้ระวังให้ดีๆนะ อ่ะ เราเปิดอีกหน่อยนะคะจบสิ้นวิบากกรรมนะคะ จบสิ้นจากพันธนาการทุกอย่าง อืม คุณจะคิดถึงคนเก่านะ คุณจะคิดถึงคนคนนั้น คุณจะวนเวียนคิดนะคะ เอ่อ คุณทำงานหนักขึ้นนะคะ คุณเหนื่อย คุณไม่ค่อยมีเวลาแต่ตัวคุณก็จะไปวนเวียนคิดถึงเรื่องเก่าๆ มันจะมีช่วงที่สับสนวุ่นวายจิตใจเข้ามาหาคุณ มันจะทำให้คุณติดกับอีกครั้งหนึ่ง แต่ผู้อ่านมองว่านะ ผู้อ่านมองว่าอย่างนี้ เมื่อคุณจะสิ้นวิบากกรรม มันก็จะมีอะไรเข้ามาแทรก เข้ามาลองใจคุณนะคะ ให้คุณกลับไปไหม ให้คุณคิดไปถึงคนคนนั้นไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีใครเข้ามาขอโอกาสคุณ ให้ระวังนะ ให้ระวัง ให้ระวังในเรื่องราวที่มันเคยเงียบไปแล้ว มันจะคุขึ้นมาอีก มันจะคุกรุ่นขึ้นมาอีก นะคะ เขาก็จะเข้ามาขอโอกาสคุณ อย่างที่บอกเขาไม่เคยคิดที่จะไปไหนจากชีวิตคุณเลย เอ๊ะ ทำไมทำอย่างนี้นะ ตัวคุณต้องเข้มแข็ง ตัวคุณจะต้องก้าวเดินต่อไป คุณจะต้องมีสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตทุกๆด้านนะคะ ผู้อ่านอยากจะฝากแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรที่จะไปไปบอกคุณหรือสั่งให้คุณทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ แต่ผู้อ่านแค่ขอจะพูดว่าขอให้คุณเข้มแข็งและได้รับในสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็ตามนะ ให้ระวังนะคะ ให้ระวังในเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาในชีวิตของคุณอีก เห็นไหมพอ พอคุณมีความคิดที่ แบบดาวอะดิ่ง ดิ่งลงไปแล้วก็นึกถึงวันวานนึกถึงเรื่องเก่าๆนะคะ ความคิดถึงคนคนนั้นมันก็จะยิ่งมากขึ้น นะคะ มันจะมีช่วงเวลาที่ คนใหม่เข้ามา คนเก่าก็จะเข้ามาหวงนะคะ ระวังคนใหม่มีทั้งดีและไม่ดีก็ให้ระวัง นะคะ แล้วคุณจะเป็นอย่างไรต่อไปในชีวิตของคุณในรอบๆ เขาเรียกว่าใน แบบเรื่องพื้นๆในรอบๆตัวของคุณอะทุกเรื่องเลยอะในในบทสรุปในชีวิตของคุณอะนะคะอ่านขออ่านหน่อย อืม คุณจะต้องมีความนึกคิดนะคะ แล้วก็มีสติปัญญานะคะ และมีสติอยู่เสมอนะคะ หากคุณนะคะ กลับไปนึกคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คุณก็จะเจ็บปวดเสียใจนะคะ ใน อดีต ในแผลนะคะ ที่กลับไปสะกิดมันอีก แต่สุดท้ายแล้วผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองเลือกที่จะเดินทางไปข้างหน้า นะคะ มันก็มีช่วงเวลาบ้างว่าเราจะหวนคืนกลับมาคิดนะคะ ก็ให้ระวัง ให้ระวังในการ ให้ระวังในความคิด อย่ากลับไปคิดเรื่องเก่าๆที่มันเจ็บปวดเสียใจนะคะ มอง มองหาในสิ่งที่มันดีในชีวิตของคุณ หมายถึงว่ามองไปข้างหน้า แล้วก็เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวคุณเองนะคะ อืม โอ้โห อุ๊ย เมื่อคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตให้ตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่นะ ผู้อ่านจะพูดอย่างนี้กัน ชีวิตของคุณมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทุกเรื่อง อย่างก้าวกระโดด เมื่อคุณ ไม่เป็นพันพันธนะ ไม่ติดพันธนาการ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ไป หวังไม่ไปผูกความสุขของเราไว้กับคนอื่นไม่ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แบบการเปลี่ยนแปลงที่ดีมันจะเข้ามาแต่หากตัวคุณไม่สลัดความคิดลบๆร้ายๆออกไปนะคะคุณก็จะกลับไปคิดถึงเรื่องเก่าแต่ตอนนี้หากคุณทำใจได้คุณปรงอ่ะคุณปล่อยวางอ่ะ นะคะแล้วดำเนินชีวิตของคุณไปในแต่ละวันสิ่งดีๆมันจะถาโถมเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะไปสู่ความมั่นคงในชีวิตได้ ไม่แน่นะไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่ ความรักครั้งเก่า หรือความรักครั้งใหม่หากคุณเลือกเข้ามาในช่วงเวลาที่ถูกต้อง นะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีนะคะและมีความสำเร็จในเรื่องของการเงินการงานเข้ามา แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตมากๆแต่คุณช่วงเวลาเหล่านั้น <coughs> นะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จนั้นคุณต้องสู้กับจิตใจตัวเองก่อน เพราะว่าไพ่ของการที่แบบให้คุณคิดวนหรือเรื่องราวอะไรที่จะเข้ามาบ้างไพ่เขาก็ได้บอกไปแล้ว ว่ามันจะมีอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณบ้าง ช่วงเวลาไหนคุณจะเป็นอย่างไรคุณจะกลับไปหวนนึกถึงอีกไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นคือการต่อสู้กับจิตใจตนเองผู้อ่านอยากจะให้คุณคิดแบบนี้ว่า แทนที่เราทุกคนนะคะผู้อ่านพูดถึงตัวเองด้วยนะแทนที่เราทุกคนจะคิดว่า ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นวะทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราวะ หรือเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมเรื่องแบบนี้มันจะต้องเกิดขึ้นกับกูด้วยวะนะคะผู้อ่านขอพูดแบบนี้เลยนะ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนมุมมองดูผู้อ่านผู้อ่านพูดจากประสบการณ์ตัวเองนะผู้อ่านไม่ได้สอนใครนะคะผู้อ่านแค่อยากจะแนะนำในเรื่องที่ผ่านมาว่า ประสบการณ์เรื่องเนี้ยหรือสิ่งเนี้ยที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรามันสอนอะไรเรา ทำไมเราต้องเจอกับเรื่องนี้ด้วยวะทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเราวะเรื่องแบบเนี้ยผู้อ่านไม่คิดละผู้อ่านแค่คิดว่า ประสบการณ์ครั้งเนี้ยบทเรียน บทเรียนชีวิตเนี่ยในครั้งเนี้ยทุกเรื่องเลย มันกำลังสอนเราอย่างนี้อย่างนี้นะ เราจะมองคนขาดยิ่งขึ้นเราจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องคนรัก นะคะความรักในรูปแบบต่างๆนะคะคนในองค์กรการทำงานหรืออะไรแล้วแต่ เราจะมองขาดเราจะรู้ว่าเออ คนมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นแบบนี้นะ เรื่องราวเหล่านี้มันสอนเรานะคะอยากให้คุณมองอยากให้คุณลองลองลองแบบนี้ดูอาจจะลดความเจ็บปวด นะคะในในประสบการณ์จริงของผู้อ่าน มันลดความเจ็บปวดของเราได้นะคะยังไงก็ลองรับฟังดูนะจะทำตามหรือไม่ทำตามก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะคะ ชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จ นะคะความมั่นคง กาลเวลาทุกอย่างที่ผ่านมามันจะเป็นตัวพิสูจน์จิตใจของคุณแล้วก็ ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น นะคะ แล้วก็สู้กับใจตัวเองนะ ช่วงเวลาหลายช่วงที่คุณจะต้องสู้กับใจตัวเองนะคะ แล้วคุณก็จะผ่านมันมาได้ด้วยดี นะคะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังนะกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน และประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ